ทีมงานเทพลีลาชี้แจงแก้ไขขอโทษแฟนคลับ NCT127 ค่ะ หลังให้ข้อมูลผิดนะคะทำให้แฟนคลับรู้สึกไม่สบายใจทำเอาแฟนคลับ NCT127 บางคนเกิดความไม่พอใจค่ะ เมื่อช่อง YouTube ของเทพลีลานะคะ ได้เผยแพร่คลิปไปดูคอนเสิร์ต NCT127 Second Tour Neo City Bangkok The Link ที่จัดขึ้นไปเมื่อวันที่ 3-5 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ และบอกว่า NCT127 มีสมาชิกทั้งหมด 9 คนโดยดราม่านี้ค่ะเริ่มมาจากที่ช่อง YouTube เทพลีลานะคะ ได้เผยแพร่คลิปที่มีชื่อว่าสานฝันน้องพาไปดูคอน NCT127 และเนื้อหาภายในคลิปบางช่วงบางตอนค่ะ ได้อธิบายว่า NCT มีทั้งหมด 4 ยูนิต คือ NCT U NCT127 มี 9 คน NCT Dream มี 7 คน และ WayV มี 7 คนค่ะ ต่อมาค่ะได้มีผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งนะคะ คาดว่าน่าจะเป็นแฟนคลับของ NCT127 ค่ะ ได้แชร์คลิปช่วงที่บอกว่า NCT127 มี 9 คน พร้อมกับข้อความว่าปกติคนก็เข้าใจผิดอยู่แล้วมาเจอคลิปที่คนดูเยอะขนาดนี้ เขาก็จำกันไปว่า 127 มี 9 คนจริงๆ เข้าใจว่าสับสนได้ง่ายเป็นปัญหาอยู่ทุกวันนี้ แต่ก็โคตรใจร้ายกับศิลปินและเมนของเขาเลย เขาคือเมมที่อยู่มาตั้งแต่ตั้งยูนิตด้วยซ้ำและเป็นสื่อมาเผยแพร่ไปด้วยข้อมูลนี้ ซึ่งต่อมาทางด้านคุณเติร์ดเทพลีลาก็ได้รับทราบและไม่นิ่งนอนใจค่ะ ได้ทวิตข้อความตอบกลับว่าพี่เพิ่งมาเห็นนะครับกำลังสอบถามทีมเพิ่มเติมอยู่ อาจจะจัดการอะไรช้านิดนึงนะครับ ตอนนี้อยู่ต่างประเทศอินเทอร์เน็ตทางนี้แย่มากๆ แต่คอนเทนต์ของเราข้อมูลไม่ถูกต้อง ต้องขอโทษน้องๆหลายๆคนที่ทำให้เสียความรู้สึกไว้ล่วงหน้าก่อนเลยนะครับ ซึ่งถือว่าทางทีมงานของเทพลีลาค่ะแก้ปัญหาได้ค่อนข้างรวดเร็วเลยทีเดียวนะคะ เพราะในคลิปเจ้าปัญหาสานฝันน้องพาไปดูคอน NCT ได้ตัดช่วงที่ให้ข้อมูลว่า NCT127 มีสมาชิก 9 คนออกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมกับชี้แจงและขอโทษอีกครั้งว่าทางทีมได้รับทราบจากผู้ชมคลิปของพวกเราแล้วนะครับว่าเกิดเหตุข้อมูลในคลิปผิดพลาด และทำให้หลายๆ คนต้องเสียความรู้สึก พวกเราต้องขอโทษน้องๆทุกคนด้วยครับ เราได้ตัดคลิปช่วงที่พูดถึงจำนวน member ออกไป เพื่อไม่ให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องยังอยู่ในคลิป แล้วขนุนก็อยากฝากข้อความหาทุกคนตามนี้ครับ สวัสดีค่ะขนุนนะคะ มาชี้แจงเรื่องที่พูดว่า member NCT127 มี 9 คน อันนี้หนุนผิดเต็มๆ 100% ค่ะ ที่พูดแบบนั้นออกไป สื่อสารข้อมูลออกไปแบบผิดๆ และพูดกระทบจิตใจเมนวินวินทุกคน ขอชี้แจงข้อมูลที่ถูกต้องตรงนี้เลยนะคะว่า member NCT127 มีทั้งหมด 10 คนนะคะ ขอโทษทุกคนด้วยค่ะ ที่สื่อสารข้อมูลที่ผิดออกไป ขอโทษจากใจค่ะ ทางนี้ทางนั้นความผิดพลาดนี้พวกเราขอรับไว้ในรูปแบบทีมเทพลีลานะครับ ไม่ใช่เฉพาะขนุนหรือคนใดคนหนึ่ง พวกเราขอโทษอีกครั้งที่ทำให้เสียความรู้สึกกันนะครับ ทางทีมงานเทพลีลาก็ได้ออกมาชี้แจงและขอโทษไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ต้องขอชื่นชมทางทีมงานด้วยค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ทราบความผิดพลาดนะคะ ก็ไม่นิ่งนอนใจค่ะ รีบแก้ไขปัญหาในทันที